สวัสดีครับ วันนี้ช่างเชก็จะพามาชมการซ่อมตัวถังรถยนต์โตโยต้ายาริสครอสนะครับ คันนี้ก็โดนชนบังโคลนหลังกับประตูหลังนะครับ แรงพอสมควรนะครับทำให้เหล็กยืดไปด้านในนะครับ
บุบลึกพอสมควรนะครับสำหรับคันนี้
อันนี้เบื้องต้นผมเสนอเคาะนะครับทั้งสองชิ้นเลยนะครับ เนื่องจากแผลไม่กว้างนะครับ และเหล็ก ไม่ฉีกขาดนะครับ
จากการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ ค่อนข้างมีโอกาสที่เหล็กจะเด้งและบวมสูงนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะครับ
ก่อนอื่นก็เริ่มดึงสันนะครับ ดึงสันบังโคลนหลังให้เสมอกับขอบประตูก่อนนะครับ อันนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ ไม่งั้นเหล็กเด้งเหล็กบวมแน่นอนครับ อันนี้เพื่อลดการไล่บวมนะครับ ถ้าบวมมากๆก็อาจจะต้องใช้ แท่งคาร์บอนของเครื่อง Washer Welder ในการไล่บวมนะครับ แต่อันนี้ผมจะเน้นแบบไม่ต้องไล่บวมนะครับ ต้องแบบใจเย็นๆนะครับ
สำหรับลูกค้าคันนี้ก็มาไกลนะครับ ค่อนข้างเป็นคนรักรถนะครับ ติดตามดูคลิปผมหลายคลิปถึงได้นำรถเข้ามานะครับ
ค่อยๆดึงสันนะครับ เน้นตรงสันก่อนนะครับ ให้เสมอกับประตูก่อนนะครับ แล้วค่อยไปไล่เคาะทีหลังนะครับ ถ้าไปไล่เคาะเลยเหล็กยืดแน่นอนครับ อันนี้ต้องค่อยๆนะครับ
อันนี้ก็เป็นการใช้เครื่อง Washer Welder ในการร้อยแหวนนะครับ สำหรับคันนี้ผมก็ใช้เฉพาะ สันตรงที่หักเยอะๆนะครับ เนื่องจากจุดนี้จะเป็นจุดที่แข็งมากนะครับ ถ้าเราไปงัดตีอาจจะช้ำได้นะครับ เหล็กอาจช้ำได้นะครับ สำหรับส่วนอื่นผมก็จะล้วงเคาะเอานะครับ โดยการใช้ค้อนกับค้อนตุนะครับ
สำหรับรถรุ่นนี้ก็สามารถล้วงเคาะได้นะครับ ตรงเบ้าฝาถังน้ำมันนะครับ ถอดออกมาก็สามารถล้วงได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆเคาะแต่งเรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้ผมก็เคาะไล่เป็นชั่วโมงนะครับ ลืมเปลี่ยนมุมกล้องนะครับ ให้ดูนะครับ ฟังเสียงเอาแล้วกันนะครับ บางทีก็มัวใส่ใจเรื่องงานก็เลยลืมกล้องเลยนะครับ
มีคลิปชนหนักมาหลายคันแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนแนวมาดูงานซ่อมงานเคาะรถเบาบ้างนะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดรถเกิดอุบัติเหตุชนเบาแต่ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปซ่อมที่ไหนนะครับ ก็สามารถเอามาซ่อมกับผมได้นะครับ
หลังจากเคาะตั้งสันจนเรียบแล้วนะครับ ผมก็ปั่นเปิดบาดแผลนะครับ เอาสีเดิมออกนะครับ เนื่องจากเรา เคาะย้ำเรื่อยๆนะครับ สีอาจกระเทาะนะครับ อาจจะหลุดล่อนทีหลังได้นะครับ ปั่นออกเพื่อทำพื้นใหม่นะครับ แล้วก็ไล่เก็บเรียบอีกรอบหนึ่งนะครับ เก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปเคาะประตูนะครับ
หลังจากเคาะเสร็จแล้วนะครับ ก็มาตรวจ ดูพื้นผิวงานนะครับ ว่ามีการบวมหรือว่า เหล็กเด้งหรือไม่นะครับ
ก่อนที่จะไปเคาะประตูต่อนะครับสำหรับประตู
บุบเป็นหลุมนะครับ เหมือนเส้นโดนกรีดนะครับ ลึกลงไปข้างในนะครับ ทำให้เหล็กยืดนะครับ
อันนี้ก็ต้องค่อยๆงัดขึ้นมันเหมือนกันนะครับ แล้วค่อยๆไล่เบาๆนะครับ ไม่งั้นอาจจะเด้งได้นะครับ หลังจากไล่เคาะเสร็จแล้วก็ปั่นเปิดบาดแผลเหมือนกันนะครับ เพื่อทำพื้นใหม่นะครับ ป้องกันการกระเทาะนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับพ่นสเปรย์กันสนิมภายในนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ส่งลายโป๊เตรียมพื้นนะครับ อันนี้ก็ไม่ทันได้เดินไปดูช่างโป๊นะครับ แป๊บเดียวโป๊เสร็จแล้วนะครับพ่นพื้นเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เตรียมเข้าห้องพ่นสีจริงแล้วนะครับ สำหรับคันนี้ลูกค้าก็เน้นเรื่องสีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ช่างผสมก็เทียบแผ่นทุกคันนะครับ ถึงแม้จะมีสูตรสีตายตัวแต่ละคันนะครับ แต่ รถแต่ละคันตากแดดตากฝนไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องพ่นแผ่นแล้วก็เทียบสีทุกคันนะครับ นี่นะครับพ่นเสร็จแล้วนะครับ อันนี้พ่นทั้งบานนะครับ ไม่ได้เลี้ยงนะครับ สีขาวมุกพ่นเต็มบานเลยนะครับ ป้องกันการด่างนะครับ
พ่นเสร็จก็ขัดสีประกอบแล้วก็ล้างนะครับ เนื่องจากคันนี้ก็เป็น เอฟ ซี ผมมาไกลนะครับ ต้องใช้ คิว ซี สามคนเลยนะครับสำหรับคันนี้กลัวมารับรถแล้วเสียเที่ยวนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมส่งพร้อมให้ลูกค้ามารับนะครับ สวยงามครับ ทั้งรถทั้งเจ้าของรถนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ